ธรรม บูชา คุณพระธรรม ที่ได้นำความสุขมาที่ได้นำความสุขมา บูชา คุณพระสงฆ์ บูชา คุณพระสงฆ์ ที่ดำรง
มาแล้ว พนมมือไหว้
ภา
ขยับ ขยับ ไม่เป็นไรไม่นั่ง ไปขยับให้ท่านนี่ท่านพระอาจารย์เตี้ยนั่นนี่ นี่ นักเรียนรุ่นเดียวกันเนี่ย พรรษาเดียวกันเลยนี่ นี่นักเรียนกำลังเรียนป.1อยู่ตอนนี้ ดูเป็นสุขเป็นภาวนา